กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง ดอกเตอร์ Man Can Do นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนไฟหรี่ให้กับน้อง Suzuki Celerio ของผมนะครับ เดิมๆไฟหรี่ของเขามันจะมันจะเป็นไฟสีเหลือง นะครับ ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ ผมเลย <coughs> จะเปลี่ยนเป็นหลอด led นะครับ ค่าของอุณหภูมิสีเนี่ยอยู่ที่ หกพัน เค นะครับ ผมก็ได้ไปเลือกซื้อมาใน Shopee ตอนนี้ได้ของมาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ สิบสอง เห็นไหมครับ สิบสอง สิบสอง วัตต์ สิบสอง โวลต์นะครับ ของ Philips นะครับ หลอด led อันนี้เป็นหลอดเดิมของเขานะครับ ของจริงผมผมเปลี่ยน ใส่เข้าไปละ อันนี้หาซื้อได้ใน Shopee ครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆมีหลายยี่ห้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องของ Philips นะครับ ของอะไรก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีกัน อย่างแรกต้องดึงฝากระโปรง เปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ ปึ๊บเปิดออกมา โอเค ไฟหรี่คือดวงไหน มาเดี๋ยวผม พามาดูก่อนนะครับ ไฟหรี่คือดวงนี้นะครับ ดวงนี้ อันนี้คือไฟหลักนะครับ อันนี้คือไฟเลี้ยวนะ ไฟที่เราจะเปลี่ยนคือไฟหรี่คือดวงนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องมาดู ข้างในนี้นะครับ ว่าไฟหรี่มันอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ต้องเล็งนะครับ ตรงนี้มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชัดๆโดยกล้องอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ไฟหรี่คือดวงนี้นะครับ ถ้าดูชัดๆนะครับ วิธีการ ถอดไฟหรี่ออกคือการบิดนะครับ บิดขั้วเข้าไปนะครับ บิด อึ๊บ นี่เห็นไหมครับ มันจะลงล็อกแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ หลอดก็จะเป็นนี้นะครับ วิธีการถอดออกก็คือ ดึงออกมาได้เลยครับ ดึงออกมาตรงๆ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วแล้วก็ถ้าจะใส่ ก็คือเสียบเข้าไปเลยนะครับ อึ๊บ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเสียบถูกขั้วหรือเปล่า นะครับ พอเราเสียบเสร็จเราก็ต้องไปลองเปิดดูกับรถ เปิดรถ เปิดไฟรถดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดดูนะครับ อ้าว อันนี้คือ ติดนะครับ แสดงว่าถูกขั้วนะครับ ถ้าไม่ถูกขั้วให้เราดึงออก ดึงออกแล้วก็สลับ นะครับ สลับขั้วใหม่นะครับ แค่นี้ก็เป็นที่อันเรียบร้อยครับ ผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ก็ถึง โอเค ขออนุญาตถ่ายด้วยกล้องนี้นะครับ ทีนี้ ต่อไปเป็นวิธีใส่กลับก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่หลอดเข้าไป อ่า เสร็จแล้วก็บิด บิด ถ้ามองจากทางข้างหน้าเนี่ย อ่า บิด บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตัวนี้ มองจากหน้ารถ อึ๊บ ถ้ามองจากทางข้างนู้นออกมานี้นะครับ บิดทวนเข็มมาทางนี้ ถ้าปลดก็คือบิดตามเข็มนาฬิกานะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เรามาดูกันว่าสีของไฟจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยแค่ไหน นี่ครับ <laughs> สว่างมอง สีมองไม่ค่อยชัดนี่ครับ สวย สีขาวสวยเลยนะครับ โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ขั้วอย่าลืมนะครับว่าต้องเป็นขั้วของ Celerio ที่จะเป็นไฟหรี่จะเป็นขั้ว ที สิบ นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาเปลี่ยนไฟหลอด ใหญ่นะครับ หลอดนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นหลอด led นะครับ หลอด led ขั้ว เอช โฟร์ นะครับ เอช สี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันว่า เปลี่ยนแล้วจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลอดที่ผมกำลังจะสั่งมาเขาเคลมว่า เอ่อ ความสว่างเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีเดียวกันนะครับ หกพัน เค โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ ลองดูว่าคลิปหน้าผมจะมีอะไร มาให้ติดตามกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกๆท่านมากครับ สวัสดีครับ